สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ค่ะ เราเดินทางมาถึงจุดจบของเรื่องแล้วค่ะ พระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรวันนี้ค่ะเด็กๆ เราจะมาดูกันสิว่า เมื่อพระอภัยมณีเดินทางถึงเกาะแก้วพิสดารเรียบร้อยแล้ว พระอภัยมณีเนี่ยจะสามารถลอดพ้นจากฝีมือการทำร้ายของนางผีเสื้อสมุทรได้หรือไม่ แล้วช่วยส่งกำลังใจให้กับนางผีเสื้อสมุทรด้วยค่ะ ในฐานะที่เป็นลูกผู้หญิงแต่ทั้งลูกและสามีที่อยู่ด้วยกันมาถึงตั้ง 8 ปีเนี่ยกลับทิ้งหนีออกมาได้อย่างไม่เห็นใจนางเลย เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ มาดูกันว่านางผีเสื้อสมุทรจะชนะความโกรธของตัวเองได้หรือไม่ หรือนางจะมอดม้วยไปกับความโกรธของนางไปเลยจ้ะเด็กๆมาติดตามชมกันค่ะเชิญเลยจ้า
ฝ่ายโยคีที่อยู่บนภูเขา กับคนเหล่าเหลือตายหลายภาษา ทั้งจีนจามพราหมณ์แขกไทยชวา วิรันดาฝรั่งพรั่งพร้อมกัน เป็นร้อยคนปรนนิบัติอยู่เช้าค่ำ บางต้มน้ำเก็บลูกไม้มาให้ฉัน เป็นเหล่าล้อมพร้อมหน้าเวลานั้น บางนวดฟันปรนนิบัตินั่งพัดวี ก็พูดถึงพระโยคีที่อยู่ณเกาะแก้วพิสดารนะคะ ท่านเนี่ยก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเลยทั้งจีนพราหมณ์แขกไทยชวา วิรันดาฝรั่งนะคะ คอยดูแลปรนนิบัติพัดวี พอบ่ายเบี่ยงเสียงคลื่นดังครื้นครึก อึกกระทึกมาข้างหน้าคีรีสี ครั้นดูลมก็ไม่พัดสงัดดี พระโยคีจับยามตามตำรา แล้วบอกศิษย์ซึ่งนั่งอยู่ทั้งหลาย วันนี้ชายมีศักดิ์จักมาหา ผีเสื้อน้ำทำฤทธิ์ติดตามมา เสียงชลาเลื่อนลั่นสนั่นดัง พระโยคีนะคะก็จับยามดูนะคะ รู้ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยชายมีศักดิ์จักมาหานั่นก็คือพระอภัยมณี พร้อมกับนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยที่ติดตามมาด้วยนะคะจำจะไปคอยดูอยู่ที่หาด ช่วยตวาดขู่ขับให้กลับหลัง ช่วยไม้เท้าก้าวย่างจากบัลลังก์แขกฝรั่งพรั่งพร้อมล้อมลีลา ก็ทั้งพระโยคีแล้วก็เหล่าลูกศิษย์เนี่ยก็ไปคอยพระอภัยมณีอยู่ที่หาด เพื่อที่ว่าจะได้ไปตวาดขู่ขับให้กลับหลังก็คือไปไล่นางผีเสื้อสมุทรให้กลับไปนะคะ ถึงหาดกว้างทางแลกระแสสมุทรเห็นมนุษย์ไรไรไกลหนักหนา ผีเสื้อน้ำทำฤทธิ์ติดตามมา เวทนาแลดูอยู่ทุกคน พระอภัยมณีเห็นผีเสื้อ ความกลัวเหลือว่ายคว้างอยู่กลางหน ยักษ์กระโจมโถมจับแทบอับจน พอเห็นคนอยู่ที่หาดตวาดครืน เข้าถึงที่ผีเสื้อก็ถึงด้วย กระชั้นช่วยผิดเสือกเกลือกเข้าตื้น พระโยคีมีคาถาลงมายืน ผีเสื้อตื่นตัวสั่นขยันยั้ง พระอภัยภูมินกับสินสมุทรช่วยกันฉุดนางเงือกเสือกเข้าฝั่ง แล้วกลับกรานโยคีมีกำลัง แขกฝรั่งพรั่งพร้อมล้อมพูดจา ฝ่ายพระอภัยมณีสินสมุทรและนางเงือกนะคะ หลังจากที่ลอยคออยู่กลางทะเลมานานเนี่ยก็มาถึงชายหาดเกาะแก้วพิสดารได้สำเร็จนะคะ แต่ว่านางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็ตามมาได้ทันพอดีเลยนะคะ แต่เมื่อนางผีเสื้อสมุทรมาถึงเนี่ยเจอพระโยคีมีคาถาก็คือพระโยคีเนี่ยมีเวทมนต์วิเศษต่างๆนานาทำให้นางผีเสื้อเนี่ยกลัวก็เลยไม่สามารถเข้ามายังเกาะแก้วพิสดารได้ค่ะ ฝ่ายพระอภัยมณีกับสินสมุทรเนี่ยก็เลย ไปก้มกราบพระโยคีแล้วไป เจรจาบอกว่าเราเนี่ยมาขอ พึ่งพาอาศัยบุญบารมีท่านนะท่านเนี่ยช่วยเราด้วยนะคะ พระโยคีมีจิตคิดสงสาร จึงว่าท่านหนีตายหมายมาหา เราลงมาคอยช่วยด้วยเมตตา แต่กิจจาไม่กระจ่างยังคลางแคลง พระโยคีก็เลยบอกว่าเราอะรู้อยู่แล้วแหละว่าท่านน่ะหนีตายมา เราก็เลยเนี่ยมาคอยช่วยเหลือท่าน แต่ว่าท่านมาด้วยเหตุอันใดเราอะยังไม่รู้ ไหนลองช่วยให้เราฟังหน่อยสิ พระอภัยได้สดับสุนทรถาม จึงยกความก่อนเก่าเล่าแถลง จะหนีนางกลางสมุทรก็สุดแรงรำพันแจ้งความจริงทุกสิ่งไป พระอภัยมณีนะคะ หลังจากที่ได้ฟังพระโยคีถามสดับแปลว่าฟังนะคะ สุนทรก็คือพูด ได้ฟังพระโยคีเนี่ยพูดถามมาก็เลยเล่าเรื่องราวความเป็นมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย เริ่มตั้งแต่เราเนี่ยถูกนางผีเสื้อสมุทรนะจับตัวมาให้มาอยู่ในถ้ำกลางทะเลเนี่ย แล้วเราก็มีลูกด้วยกันชื่อว่าสินสมุทรแต่ตอนนี้เราอยากจะหนีนางผีเสื้อสมุทรไปนะคะ แต่ว่าจะหนีไปเรื่อยๆเนี่ยอยู่กลางทะเลเราก็ไม่มีพละกำลังขนาดนั้น ก็เลยจะมาขอพึ่งพาอาศัยท่านอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารแห่งนี้นะคะ และวอนว่าข้ากับโอรสราชจะรองบาทประดิพัทธ์จนตักใส ขอพระองค์ทรงทันช่วยกันภัย แต่พอได้หยุดหย่อนผ่อนสบาย เรากับลูกเนี่ยจะเป็นข้ารับใช้ท่านเนี่ยจนตักใสก็คือจนตายเลย ขอพระองค์ทรงทานช่วยกันภัย ขอท่านพระโยคีเนี่ยช่วยป้องกันภัยเราจากนางผีเสื้อสมุทรทีนะ พระโยคีมีญาณว่าหลานรัก จงสำนักอยู่ให้สมอารมณ์หมาย อันยักษ์สีผีสางสมุทรพราย มาถูกทรายชายหาดก็ขาดใจ เราลงเลขเสกทำไว้สำเร็จ ดังเขื่อนเพชรพูดปีศาจไม่อาจใกล้ มันอยู่แต่ห่างๆช่างเป็นไร ทำไม่ได้นัดดาเจ้าอย่ากลัว พระโยคีนะคะ หลังจากที่ได้ฟังก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยเนี่ย เราอะยินดีต้อนรับท่านทั้งพระอภัยมณีสินสมุทรนางเงือกเนี่ยเข้ามาพักผ่อนที่เกาะแก้วพิสดารได้เลย ส่วนนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยท่านไม่ต้องกลัว เราเนี่ยได้ลงเลขเสกคาถาไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพูดผีปีศาจเนี่ยไม่สามารถเข้ามายังเกาะแก้วพิสดารได้หรอกนะคะ ฝ่ายผีเสื้อเหลือโกรธโลดทะลึ่ง เสียงผงผึ่งเพ่นโผนตะโกนผัว เหตุไฉนไปนั่งกำบังตัว เชิญทูลหัวเยี่ยมหน้ามาหาน้อง นิจาเอ๋ยเคยอยู่เป็นคู่ชื่น ทุกวันคืนค่ำเช้าไม่เศร้าหมอง จนมีลูกปลูกเลี้ยงเคียงประคอง มิให้ข้องเคืองขัดพระอัจฉา อยู่ดีๆหนีเมียมาเสียได้ เสียน้ำใจน้องรักเป็นหนักหนา จึงอุตส่าห์พยายามสู้ตามมา ขอเป็นข้าบาททบงพระทรงทัน นางผีเสื้อสมุทรนะคะ ก็โกรธมากตะโกนเรียกพระอภัยมณีบอกว่าพี่จะไปนั่งบังตัวอยู่ทำไมออกมาหาน้องนี่ เราเนี่ยอยู่ด้วยกันมาก็ต้องช้านานแล้ว มีลูกมีเต้าด้วยกัน ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยถึงมาหนีเมียไปเสียได้ น้องก็อุตส่าห์รักอุตส่าห์ทนุถนอมพี่มาเป็นอย่างดี แต่ทำไมพี่ถึงมาทำกับน้องอย่างนี้นะคะ นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก่อนที่จะได้พระอภัยมณีมาเป็นสามีของตัวเอง ก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลพระอภัยมณีเป็นอย่างดี ถึงตนเองจะเป็นยักษ์เนี่ยแต่ก็จะไม่กินมนุษย์หรอกนะ ไม่กินท่านที่เป็นมนุษย์หรอกนะคะ แต่พระอภัยมณีเนี่ยก็ยังหนีนางผีเสื้อสมุทรมา ซึ่งก็น่าเห็นใจนางผีเสื้อสมุทรเหมือนกันนะคะ พระเสด็จไปไหนจะไปด้วย เป็นเพื่อนมวยพัสดาจนอาสัน ประทานโทษโปรดเลี้ยงแต่เพียงนั้น อย่าบากบั่นความรักน้องนักเลย พี่จะไปไหน เดี๋ยวน้องจะไปด้วยนะ คือน้องจะไม่อยู่ที่ถ้ำก็ได้ แต่ขอให้น้องไปด้วย น้องเนี่ยจะไปดูแลปฏิบัติพี่ พี่อย่าบากบั่นความรักน้องนักเลย อย่าปฏิเสธความรักของน้องเลยนะคะ พระอภัยมณีนะคะ เมื่อได้ฟังนางผีเสื้อสมุทรก็รู้สึกเห็นใจนะคะ ก็ร้องไห้เนาะ พระอภัยใจอ่อนถอนสะอื้น อุตส่าห์ฝืนพักว่านิจาเอ๋ย แม่ผีเสื้อเมื่อไม่เห็นในใจเลย พี่ไม่เคยอยู่ในถ้ำให้รำคาญ คิดถึงน้องสองชนกที่ปกเกล้า จะซอยเศร้าโศกาน่าสงสาร ด้วยพลัดพรากจากมาเป็นช้านาน ไม่แจ้งการว่าข้างหลังเป็นอย่างไร จึงจำรางห่างห้องให้น้องโกรธ จงงดโทษพี่ยาอัจฉาใส แม้นไปได้ก็จะพาแก้วตาไป นี่จนใจเสียด้วยนางต่างตระกูล พี่มนุษย์สุดสวาทเป็นชาติยักษ์ จงคิดหักความสวาทให้ขาดศูนย์ กลับไปอยู่คูหาอย่าอาดูล จงเพิ่มพูนภาวนารักษาทัน พระอภัยมณีนะคะ หลังจากที่ได้ฟังนางผีเสื้อสมุทรพูดเนี่ย ก็เสียใจเนาะ คนเราอยู่ด้วยกันมา8ปีมันก็ผูกพันเป็นธรรมดานะคะ ก็เลยบอกนางผีเสื้อสมุทรไปว่า พี่เนี่ยเป็นมนุษย์เคยอยู่แต่บ้านแต่เมือง แต่น้องอ่ะเป็นยักษ์อยู่ในถ้ำ พี่ไม่สามารถอยู่ในถ้ำกับน้องได้หรอก แล้วไหนจ้าศรีสุวรรณอีกน้องชายของพี่เนี่ย พี่หายตัวมาโดยที่น้องไม่รู้เลยว่าพี่ไปไหน ป่านนี้คงจะเป็นห่วงแย่แล้ว พี่ก็เลยที่จะต้องจากน้องไป แต่ถ้าพี่พาน้องไปได้ พี่ก็จะพาน้องไป แต่เนี่ยน้องเป็นยักษ์ พี่เป็นมนุษย์ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก ให้น้องตัดใจจากพี่ซะเถอะนะคะ แล้วก็กลับไปอยู่ที่คูหากลับไปอยู่ที่ถ้ำไปภาวนารักษาธรรม อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพิสถาน หมายวิมานเมืองแมนแดนสวรรค์ จะเกิดไหนขอให้พบประสบกัน อย่าโศกสารแคล้วคลาดเหมือนชาตินี้ ถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ย ก็ขอให้เราได้กลับมารักกันอีกนะ ให้เราได้อยู่คู่กันไปเลย อย่าให้เราต้องแคล้วคลาดกันเหมือนชาตินี้ พี่ขอบุตรสุดใจเอาไปด้วย เป็นเพื่อนหมวยเหมือนสุดามารสี ขอลาแก้วแววตาไปธานี อย่าราคีขุ่นข้องให้หมองมัว ส่วนสินสมุทรเนี่ยพี่ขอเอาไปด้วยนะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นตัวแทนของน้อง พี่อาจจะกลับไปยังบ้านเมืองของพี่ น้องอย่าโกรธพี่เลยนะคะ มาดูนางผีเสื้อสมุทรบ้างค่ะ ว่าจะทำอย่างไรนะคะ เมื่อพระอภัยมณีเนี่ยไม่ยอมที่จะกลับไปกับตนเองนะคะ ผีเสื้อน้ำสำวรด้วยอ่อนหวาน ไม่โปรดปรานอนุกูลเลยทูลหัว ถ้าทิ้งไว้ไหนน้องจะครองตัว ทั้งจากผัวจากบุตรสุดอาลัย โถพี่ถ้าพี่ไปเนี่ยน้องจะอยู่อย่างไรล่ะ ไหนจะต้องโดนสามีทิ้ง แล้วไหนจะลูกอีกล่ะ มีขออยู่สู้ตายวายชีวิต ไม่เห็นจิตน้องรักจะตักใส เชิญพระองค์ลงมาชลาลัย เมียจะให้มนเวทวิเศษครัน ก่อนที่พี่จะไปเนี่ย พี่ลงมาหาน้องก่อนเนาะ เดี๋ยวน้องเนี่ยจะให้มนต์คาถากับพี่นะคะ เพื่อที่ใช้ในการป้องกันตัว แล้วร้องเรียกลูกยามาด้วยพ่อ แม่จะขออำลาเจ้าอาสัน อย่าสงสัยใจจริงทุกสิ่งอัน ไม่รำพันพูดลวงเจ้าดวงใจ สินสมุทรเจ้าอ่ะก็มากับพ่อด้วย แม่เนี่ยจะมาล่ำลาเจ้า เจ้าไม่ต้องสงสัยอะไรเลย ที่แม่พูดเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งนั้นนะคะ นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็พยายามที่จะหลอกล่อให้พระอภัยมณีกับสินสมุทรเนี่ยเข้ามาหาตนเอง เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถเข้าไปยังเกาะแก้วพิสดารได้เนาะ สินสมุทรค่ะเมื่อได้ยินแม่พูดอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกสงสารแม่ ตัวเองก็รักแม่แหละ แต่ว่าแม่เป็นยักษ์เนาะ เราจะอยู่กับแม่เราก็กลัวนะคะ ก็เลยบอกแม่ไป สินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหล จึงกราบกรานมารดาแล้วว่าไป จะเข้าใกล้ทุนหัวลูกกลัวนัก เมื่อวานนี้ตีข้าน้อยไปหรือ ระบมมือเหมือนกระดูกลูกจะหักซึ่งรักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก มิใช่จักลืมคุณกรุณา ถึงตัวไปใจลูกยังผูกคิด พอปลดปิดเรื่องธุระจะมาหา อย่ากริ้วโกรธโปรดปรานเถิดมารดา ไปไสยาอยู่ในถ้ำให้สำราญ ก็บอกแม่ไปว่า ลูกอะไม่กล้าเข้าใกล้แม่หรอกแม่เป็นยักษ์ เมื่อวานเนี้ยแม่ก็ตีข้า ข้าเนี่ยระบมเหมือนกระดูกข้าเนี่ยจะหักนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ตอนที่โดนแม่ตีนั่นก็คือตอนที่สินสมุทรเนี่ยไป หลอกนางผีเสื้อสมุทรให้ไปทางอื่นเพื่อที่จะตามพระอภัยมณีไม่ทันนะคะ นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็ไล่ตีสินสมุทรอยู่กลางทะเล จน สินสมุทรเนี่ยก็ระบมเนื้อระบมตัวไปหมดนะคะ ซึ่งแม่รักลูกเนี่ยลูกก็รู้แหละว่าแม่รัก แต่ว่าตอนนี้ลูกขอก่อนนะ ขอกลับไปกับพ่อก่อน ถ้าเสร็จธุระแล้วเนี่ยเดี๋ยวลูกจะมาหาแม่ไปอยู่ในถ้ำให้สำราญเถอะนะคะ พระโยคีหลังจากที่ฟังอยู่นานก็พูดขึ้นมาบ้าง ฝ่ายโยคีมียศพจนาถให้โอวาทนางยักษ์ไม่หักหาญจงตัดบ่วงห่วงใยอะไรลาน อย่าปองผานลูกผัวของตัวเลย ทั้งนี้เพราะข้อกรรมทำให้วุ่น จึงสิ้นบุญวาสนาสีกาเอ๋ย เห็นมิได้ไปอยู่เป็นคู่เชย ด้วยสองเคยปลูกเลี้ยงกันเพียงนั้น อย่าควรคิดติดตามด้วยความโกรธ จะเป็นโทษกับสีกาเมื่ออาสัน จงยับยั้งฟังคำรูปรำพัน ไปสวรรค์นฤพานสำราญใจ พระโยคีนะคะ ก็บอกนางผีเสื้อสมุทรไปว่าเจ้าอะตัดห่วงตัดอะไรซะเถอะนะ เจ้ากับพระอภัยมณีเนี่ยมีเคราะห์กรรมต่อกันทำบุญร่วมกันมาแค่นี้เลยไม่ได้อยู่เป็นคู่ครองกัน จงละความโกรธนะ กลับไปบำเพ็ญศีลภาวนาเถอะเจ้าจะได้ขึ้นสวรรค์นะคะ พระโยคีก็ด้วยความเป็นพระฤาษีเนาะก็เทศสอนนางผีเสื้อสมุทรไปค่ะ แต่ทั้งนี้นางผีเสื้อสมุทรค่ะ แทนที่จะซึ้งในรสพระธรรมกับ โกรธนะคะ ที่พระโยคีเนี่ยริอาจมาสั่งสอนตัวเองเนาะ นางผีเสื้อเหลือโกรธพิโรธร้อง มาตั้งซองศีลจะมีอยู่ที่ไหน ช่างเชโกโยคีหนีเขาใช้ ไม่อยู่ในศีลสัตว์มาตัดรอน เขาว่ากันผัวเมียกับแม่ลูก ยื่นจมูกเข้ามาบ้างช่วยสั่งสอน แม้นคบคู่กูไว้มีให้นอน จะรันรอนรบเราเฝ้าต่อแย่ นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็โกรธพระโยคีมากเลยที่ริอาจมาสั่งสอนตัวเอง ก็เลยว่าเป็นพระโยคีอะไรเนี่ยมาตั้งซ่องศีลเนี่ยมาหลอกลวงคนอื่นเขาหรือเปล่า เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของเราสามคนในครอบครัว ท่านเนี่ยยื่นจมูกเข้ามายุ่งทำไมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ด่าพระโยคียังไม่พอก็เลยหันไปหานางเงือกบ้างนะคะ แล้วชี้หน้าด่าอึงหึงนางเงือก ทั้งซบเสือกสอพออีตอแหล เห็นผัวรักยักคอทำท้อแท้ พ่อกับแม่มึงเข้าไปอยู่ในท้อง ทำปั้นเจอเย่อหยิ่งมาชิงผัว ระวังตัวมึงให้ดีอีจองหอง พางเข็นเขี้ยวเคี้ยวกรามคำรามร้อง เสียงกึกก้องโกลาลูกตาโพลงนะคะ โกรธเข้าไปใหญ่ที่เห็นนางเงือกเนี่ยอยู่กับพระอภัยมณี แล้วก็บอกไปว่าพ่อกับแม่ของเจ้าเนี่ยไปอยู่ในท้องข้าแล้ว เจ้าเนี่ยบังอาจมากเลยที่มาแย่งมาชิงผัวของข้าไป ให้ระวังตัวให้ดีนะนางเงือกนะคะ โกรธมากโกรธจนลูกตาเนี่ยโพลงเลย พระโยคีค่ะ หลังจากที่โดนนางผีเสื้อสมุทรว่าก็ทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยตอบโต้กลับไปบ้างนะ พระโยคีชี้หน้าว่าอุเม อย่างโวเววุ่นวายอีตายโหง เพราะห่วงผัวมัวเมาเฝ้าตะโกรง ว่ากูโกงมึงก็ตกนรกเอง บังอาจมากเลยที่มาว่ากูโกงเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเองก็คงจะตกนรกเองแล้วแหละ อียักษาตาโตโมโหมาก รูปกระกากปากก็เปราะไม่เหมาะเหม็ง นมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตง ผัวของเองเขาระอาไม่น่าชม ดูสิหน้าตาเนี่ยก็อัปลักษณ์ยังมาทำปากเปราะอีกช่างไม่เข้ากันเอาซะเลย นมสองข้างเนี่ยก็ยานเหมือนกระโปรงตรงเตงไปหมด ผัวของเองเนี่ยเขาถึงไม่รักเองไงล่ะ จึงหนีมาอาศัยกูให้อยู่มิใช่กูรู้เห็นเท่าเส้นผมมาตรีชาว่ากูผิดในกิจกรมจะให้สมน้ำหน้าสาแก่ใจบังอาจมากเลยที่มาว่ากูเนี่ยประพฤติผิดในศีลเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะจะทำให้สมแก่ใจอย่างที่เจ้าเนี่ยว่าเลยแล้วเสกทรายปลายขว้างมากลางคลื่นดังลูกปืนยิงยักษ์ให้ตักใสผีเสื้อกลัวตัวสั่นเพียงบรรลัยก็หลบไปตามวนชนลทานพระโยคีนะคะก็เลยเสกทรายเนี่ยใส่นางผีเสื้อสมุทรนางผีเสื้อสมุทรก็กลัวนะคะก็ว่ายน้ำหนีไปในท้องทะเลค่ะ
จบไปแล้วล่ะค่ะเด็กๆสำหรับพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรเห็นไหมคะเรื่องราวเนี่ยช้ำรักเหลือทนจริงๆเลยใช่ไหมล่ะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะหลังจบแล้ว4คลิปมาละจ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะกันบ้านค่ะเด็กๆหยิบของหนังสือชุดกิจกรรมของเราขึ้นมานะคะหยิบชุดกิจกรรมของเราขึ้นมาเด็กๆเปิดไปที่ในหน้าที่40นะคะจะเป็นเรื่องของการอ่านบทร้อยกรองซึ่งเราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมคะลูกวันนี้คุณครูอ้อมีการบ้านฝากเด็กๆด้วยนะคะหน้าแรกคือหน้าที่41นะลูกคือคุณครูอ้อเนี่ย ได้ถอดคำประพันธ์ไว้เรียบร้อยแล้วถ้าเด็กๆติดตามชมทั้ง4คลิปเด็กๆก็สามารถถอดคำประพันธ์นำคำประพันธ์ที่คุณครูอ้อถอดเนี่ยมาเขียนสรุปความได้เลยนะคะอาจจะเขียนเป็นภาษาของเด็กๆให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นก็ได้ค่ะอย่าลืมนะคะคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนแบ่งวรรคการอ่านจังหวะร้อยกลองด้วยนะคะ แบ่งวรรคการอ่านให้ถูกต้องนะคะเสร็จแล้วก็สรุปความมีทั้งหมด5ข้อนะคะลูกถัดมานะคะอีกหน้าหนึ่งไม่ยากค่ะลูกค่ะให้เด็กๆนะคะทำในหน้าที่52นะคะหน้าที่52นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ มาดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นนี้นะคะคือกิจกรรมการเรียนรู้ที่3ในหน้าที่42นะคะลูกให้นักเรียนศึกษานิทานคำกรเรื่องพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีนางผีเสื้อสมุทรแล้วทำกิจกรรมต่อไปนี้นะคะข้อแรกบอกให้นักเรียนวิเคราะห์องค์ประกอบของเรื่องนั้นต่อไปนี้โครงเรื่องก็คือเค้าโครงเรื่องว่าตอนนี้มีความเป็นมาอย่างไรนะคะซึ่งคุณครูอ้อก็เล่าให้เด็กๆฟังจบแล้วทั้ง4คลิปที่ผ่านมานะคะเด็กๆเอาความรู้ที่ได้ทั้ง4คลิปมาต่อรวมกันและเขียนเป็นเรื่องย่อของตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรค่ะต่อมานะคะในข้อ 1.2 ให้เด็กๆบอกถึงนิสัยของตัวละครยกตัวอย่างคำประพันธ์มาสนับสนุนคำตอบก็ได้นะคะหรือถ้าใครเนี่ยเปิดคลิปย้อนหลังไม่ได้ให้ยกมาเป็น เขียนเป็นร้อยแก้วธรรมดาเลยค่ะเด็กๆไม่ต้องยกมาไม่ต้องยกตัวอย่างคำประพันธ์มาก็ได้นะคะเด็กๆบอกอุปนิสัยลักษณะของตัวละครเลยตั้งแต่พระอภัยมณีใช่ไหมคะนางผีเสื้อสมุทรนางเงือกแล้วก็คนสุดท้ายพระโยคีค่ะเอาละค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมีการบ้านอยู่2ชิ้นนะคะชิ้นแรกบอกไปแล้วเนาะก็คือให้เด็กๆเนี่ยแบ่งจังหวะการอ่านบทร้อยกรองโดยใช้เครื่องหมายทับนะคะแล้วอ่านออกเสียงเป็นทำนองเสนาะจากนั้นสรุปความของบทร้อยกรองซึ่งสรุปความของบทร้อยกรองเนี่ยคุณครูอ้อก็ได้สรุปให้เด็กๆฟังมาแล้วนะคะ ส่วนแบ่งนะคะเด็กๆดูเลยบทนี้คือกลอนอะไรฝ่ายเงือกน้ำคำนับอภิวาทกลอนอะไรคะลูกกลอน8ใช่ไหมเวลาแบ่งคำในคำประพันธ์ฝ่ายเงือกน้ำนะคะคำนับอภิวาทเด็กๆก็ขีดเลยนะลูกนะแบบนี้นะคะเป็นการแบ่งวรรคตอนมาให้คุณครูอ้อแล้วก็ถอดคำประพันธ์ของบทใส่มาลงไปตรงนี้นะคะเอาละค่ะเด็กๆกันบ้านไม่ยากเนาะมีอยู่ทั้งหมด1ข้อใหญ่2ข้อใหญ่เท่านั้นเองนะคะเอาละค่ะเด็กๆหวังว่าเด็กๆจะทำส่งคุณครูด้วยนะคะจบ4คลิปแล้วมีกันบ้านแค่2หน้าเองไม่ยากด้วยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะจ๊ะลูกสาทำแบบฝึกหัดให้แม่ด้วยนะคะลูกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนลาแล้วจริงๆจบแล้วค่ะสำหรับพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรเห็นไหมคะว่าวรรณกรรมของไทยเนี่ยน่าศึกษาและก็ค้นคว้ามากๆเลยนะคะสำหรับเด็กๆนะคะสมควรที่จะหาอ่านประดับความรู้เพื่อเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของวรรณคดีไทยนะคะสำหรับวันนี้ลาแล้วจริงๆลาแล้วจริงๆไม่โกหกเลยค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะจ๊ะ